สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเมนหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน
ครับผม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพานคนโกสุริโยบันทาพี่น้องเป็นจังใดแน่เมื่อคืนนี้ เหตุการณ์ที่ว่ากันว่าบ่อยากให้เกิด ลูกสาวบอก ตลอดเด้เวลาออกไปด้านหน้าเวที
ว่าจังใดพยาผาน
บายได้จับมือได้แต่ว่าอย่าดึงอีหลาเด้อ
ค่ะ อย่าดึงหลาเด้อเดี๋ยวหลาสิตกห่านว่าซั่นเถาะ
แมน แมน
เอาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะช่วงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออกมาร้องเพลงนี่ล่ะมอบความม่วนความซื่นให้กับ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีพญคำผาน
อืม
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดมี FC พ่อท่านหนึ่ง
อืม
กะสิด้วยอาสิ ดื่มไปแน่จังสีบ่กับบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจสิม่วนหลายอาจสิฮักลูกเต้าหลายไปจักหน้อยว่าซั่นเถาะเก็บอาการบ่อยู่ช่วงชุลมุนพี่น้อง
อืม อืม
ได้มีการจับมือกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็มีการกระตุกเบาๆแน่นี่แหละให้คำพาน
ครับ อืม
มีการดึงแขนน้องว่าสั่นเถาะ
อืม
แต่ด้วยความ รวดเร็วของพี่หมอนอิง อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยคือว่าเข้าชาร์จได้ทันยังสิแหมจับแขนน้องไว้จังสี่เนาะ
อืม
แล้วก็ขอชื่นชมสำหรับ FC พ่อหลายๆท่านพี่น้องเมื่อคืนเห็นแล้วก็โอ้ยน้ำตาสิไหลนำความหักความหอมที่ FC พ่อ FC แม่ออกมาปกป้องออกมาดูแลลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแม่นบ่
แม่นแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้พี่น้องมันมีหลายมุมมองมันมีหลายประเด็นพี่น้อง
จังใด
เป็นอย่างจังออกมาเว้า
ค่ะ
คำแท้
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดตั้งเมื่อคืนนี่
อืม
แอดมินน้อยบ่สำบายพี่น้องใคร
อ๋อไข่หัวตาฟืนพี่น้อง
นั่นล่ะ แต่ว่าผมก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วหลาย ช่องหลายมุมกล้องเนาะ
ค่ะ
แต่ละมุมกล้องมันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนก็สิมองว่า มันบ่ได้รุนแรงหยังหรือว่าบางหมองก็สิว่ารุนแรงจังซี่นะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอยากบอกพี่น้องไว้ก่อนว่า สำหรับตัวผมเองผมไปเบิ่งแล้วพิจารณาแล้วเนาะ สิด้วย หนึ่งละฤทธิ์แอลกอฮอล์ โดยความเมาของอีพอแล้วนำนั่นละ
ค่ะ
อันนี้บ่ได้ตำหนิเพิ่นปานใดเด้พี่น้อง
ค่ะ
ก็คือเข้าใจอยู่ บางครั้ง เฮาไปด้านหน้าเวทีเฮาเห็นหลายๆมุมหลายๆช็อต
ค่ะ
เวลาที่ว่าจังไดล่ะคนเมานั่นแหม
อืม
คนเมาแล้วก็ด้วยบวกกับเวทีค่อนข้างสิสูงนิดนึง
อืม
น้องอยู่ข้างบน
อืม
พ่อแม่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็เบียดฝูงชนเข้าไป
อืม
จับ แล้วบัดที่นี่จับแล้วที่จริงข่อยบ่ท่านอยากปล่อยนั่นแหม
อืม อืม
ข่อยอยากเว้าหยังกับลูกสาวอยู่แต่ว่าคนข้างๆเบียด
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าดึงนะแต่ว่าที่จริงแล้วอาจสิบ่ได้ดึง
เออ ว่าดึง
แต่ว่าสำหรับเหตุการณ์นี้หลายๆคนก็ว่ามีการดึง
ค่ะ
หรือว่า ดึงแห้งดึงหน่อยดึงหลายบ่ได้ว่ากันละมองนี่แต่ว่าเหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ก็คือเขาเว้าตามรูปตามเหตุการณ์ตามคลิปที่เห็นเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือความหักนั่นแหละพยคำผานก็คือว่าเพิ่นก็เป็น
แมน อืม อืม
FC ของน้องนี่แหละเบิ่งจากอากัปกิริยาของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะช่วงที่พอหักหลายๆท่านพากัน
อืม อืม
เอาตัวเราออกไปข้างนอกว่าซั่นเถาะเราก็มีการยกมือไหว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ล่ะก็อยากบอกสำหรับ
แมน อืม
FC แฟนคลับที่ไปดูการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บางครั้งเฮาคิดว่า จั่งใดล่ะ ไปด้วยความฮักนั่นล่ะ แต่ว่าบางเทื่อมันกลายเป็นว่าเฮ็ดให้ศิลปินเขาได้รับ
ผลกระทบ
ผลกระทบ ได้รับบาดเจ็บจั่งซี้ก็มีเด้ บางเทื่อจักเล็บจักอิหยังเฮาไปขูดไปขีดเพิ่นก็มีแม่นบ่ล่ะ เลือดออกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิว่าจั่งใดล่ะ มันก็หลากหลายมุมมองพี่น้องแต่ว่าที่จริงแล้วผมก็บ่ได้ตำหนิลาวจนว่าเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเฮาสิเข้าไปหาลูกสาว เฮาต้องมีการยับยั้งชั่งใจ แล้วก็คิดไตร่ตรองซะก่อน
ค่ะ
เออ เมาหน่อยเมาหลายจั่งซี้แหม เออ ถ้าคิดว่าเจ้าของเมาแล้ว เออ เข้าไปแตะๆ หรือว่าบ่ต้องอันนี้ก็ได้ ยืนยิ้มอยู่ไกลๆ พุ้น ลูกสาวก็เห็นแต่ว่าบัดทีนี้มันบ่แม่น
ค่ะ
บัดทีนี้มันไม่เหมือนที่เราคิด คนเมาส่วนใหญ่แล้วสิว่าจั่งใด
บ่เมา
เอ้ย เบิดปี
ข่อยบ่เมา ข่อยบ่เมาจั่งซี้แม่นบ่
เออ แต่ว่าก็เห็นใจอีพ่อลาวอยู่ เพราะว่าหยัง ลาวก็ฮู้สึกโตอยู่เด้ พอแต่เพิ่นล็อกออกมาเนาะ ลาวมีการยกมือไหว้ขอโทษ น่าสิประมาณว่าขอโทษนี่ล่ะเออ
ค่ะ
บ่ได้ตั้งใจอีหยังประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือเฮาเข้าไปเบิ่งหลายๆ คลิปหลายๆ ช่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มุมกล้องของแต่ละช่องคือกัน ถ้าช่องใดที่เพิ่นถ่ายมุมไกลว่าซั่นเถาะ ก็สิเห็นว่าเหตุการณ์มันก็บ่ได้รุนแรงอีหยังจั่งซี้แหม แต่สำหรับบางช่องที่เพิ่นถ่ายไกลๆ จั่งซี้ เฮาสิเห็นว่าก็ถึงกับน้องกับกระตุกเลยเด้ พ่อใหญ่คำผาน
โยก โยก
โยก โยกเลย จั่ง
แต่ว่ามันก็มีหลายมุมมองเพราะว่าศิลปินด้านบน
ค่ะ
โดยเฉพาะศิลปินฝ่ายหญิง คืออย่างน้องอุ๋งอิ๋งสิ เพิ่นสิใส่รองเท้าส้นสูง แล้วนั่งยองๆ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจับค่อยๆ ดึงมานี่ก็คือไปแล้วนั่นนะ เพราะว่าฐานมันบ่ได้มั่นคงอีหยัง
ค่ะ
เออ ก็เลยมองว่า เออ เป็นการกระชากการดึง แต่ว่าอยากให้พี่น้อง FC แฟนคลับเข้าใจนำว่าบางครั้งเพิ่นอาจสิบ่ได้ตั้งใจดอก บ่อยากให้ไปว่าให้ลาวหลาย เออ ห่าเทื่อลาวไปเห็นทีหลังลาวก็สิรู้สึกเสียใจ แล้วก็สิกลายเป็นว่าลาวอายแหม ลาวบ่กล้ามาอีก ทั้งที่ว่าลาวก็ฮักคือกันนั่นล่ะ ผมมองสายตาลาว ผมก็ว่าลาวฮักอยู่เด้
ซึ่งสำหรับเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเตือนนั่นล่ะสำหรับ FC แฟนคลับ บ่แม่นเฉพาะลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นพี่น้อง รวมถึงศิลปินหลายๆ คนนั่นล่ะ ฮักแพงศิลปินกะซอยเซฟกันแหน่ แม่นบ่
แม่น
อ้าว เป็นจังใดคือจังมื้อวานนี่ มื้อวานนี่สำหรับพี่ฝ้ายนิรุบลเพิ่นก็ออกมาเคลื่อนไหวคือกันเด้ เพิ่นว่าจังใดฮู้อยู่ดอกครับว่าฮักแพงหมอลำ เพิ่นว่า ว่าหมอลำพาให้เมาเฮ็ดให้ม่วน เพิ่นว่า แต่ก็อย่าดึงกันเนาะ ยืนบนรองเท้าสูง 6 นิ้ว เพิ่นว่า ล้มมามันเจ็บ ปล. ขอบคุณพี่ๆ ทีมแดนซ์ที่ช่วยดึงขึ้นมานะคะ ว่าซั่น แล้วก็มีการโพสต์รูปเป็นหัวเข่าของเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ เขียวเลยเพิ่นคำผาน
แม่น
อันนี้ก็คือบ่แม่นเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึงศิลปินอีกหลายๆ ท่านนั่นล่ะ ฮักศิลปินชื่นชอบศิลปินเอาให้พอดีพองามว่าซั่นเถาะ
แม่น
บางครั้งเฮาดึงเฮานี่เพิ่น แห่งเป็นศิลปินผู้หญิงนี่ ใส่รองเท้าส้นสูง 5 นิ้ว 6 นิ้วจั่งซี้แหมพ่อใหญ่คำผาน ล้มมามันก็เจ็บพี่น้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ที่ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอชื่นชมสำหรับ FC พ่อจากใจอีหลี เฮาเห็นภาพแล้วเฮาก็อบอุ่นใจแทนลูกเต้า คือว่าปลอดภัยจั่งซี้แหมพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เห็นหน้าพ่อ FC อยู่จุดต่างๆ ตามหน้าเวทีจั่งซี้ ผู้เป็นลูกสาวอบอุ่นใจแล้วจั่งซี้แหม จั่งใดพ่อก็ปกป้องเจ้าของ จั่งใดพ่อเพิ่นก็เบิ่งก็แยงเจ้าของจั่งซี้แหม แม่น ความรู้สึกว่าซั่นเถาะ เห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลนำ แม่น สำหรับความรักที่ FC พ่อมอบให้กับลูกเต้าเนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะ
แม่น แล้วก็
อ้าว
ค่อนข้างสิรวดเร็วพี่น้อง
ค่ะ
เพราะตั้งแต่เพิ่นมีเซนส์ตัว เพิ่นเป็นผู้ชายคือกัน เพิ่นเคยผ่านจุดนี้มาจั่งซี้นะ เบิ่งแล้วว่าผู้ใดอาการบ่ดี หมายถึงว่าเซซกเซซ้ายมา แม่น
ทรงบ่ดีแล้ว
ก็คือสิเจตนาหรือบ่เจตนาก็ตาม
ค่ะ
มันก็สิเป็นที่เพ่งเล็งเด้ เมาเซซกเซซ้ายมา สมมุติว่าถ้าไปจับมือลูกมือเต้า
ค่ะ
กะจั่งใดตั้งแต่เพิ่นก็ยังยืนบ่เที่ยงมันเถาะ ก็ต้องมีการดึงการกระชากกัน อันนั้นอันนี้ เฮ็ดให้ลูกสาวได้รับบาดเจ็บบ่ เพิ่นก็แนมอยู่ แล้วเพิ่นก็ได้อันนี้ล่ะ ล็อกอีพ่อเพิ่นออกไป แต่ว่าพ่อเพิ่นก็สิว่าจั่งใดล่ะ ยังยกมืออยู่เด้ ยังขอโทษอยู่ เนาะพี่น้อง ก็เหตุการณ์จั่งซี้ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นดอก
ค่ะ
เพราะว่าหยังมันก็บ่สำบายใจ กำลังสิม่วนจั่งซี้แหม
อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่สำหรับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางกรุงเทพฯ ถือว่าเป็นงานสุดท้ายแล้วพี่น้อง บาดที่นี่กะสิโอ่งควยมาทางพี้เด้พ่อใหญ่ผาน
ปราจีน
เพิ่นเอิ้นว่าโอ่งควยบ่
เอาตามเจ้าเข้าใจโลด เพราะว่า FC แฟนคลับเพิ่นเข้าใจอยู่ เจ้าสิว่าโค้งอวย
โค้งอวยบ่
โค้งอวยหรือว่าอวยโค้งอิหยังเจ้าก็ว่าไปโลด
สำหรับมื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็โค้งอวยมาทางปราจีนบุรีพี้เด้ 15 ตุลา อบต. กรอกสมบูรณ์พี่น้อง อำเภอศรีมหาโพธิ์บ่ จังหวัดปราจีนบุรีแม่นบ่
ครับ
อ่านว่าศรีมหาโพธิ์หรือศรีมหาโพธิ์พ่อใหญ่ผาน
โพธิ์บ่โพธิ์ก็เอาโลด
เห็นน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าไปแสดงอยู่ศรีมหาโพธิ์ว่าซั่น
ศรีมหาโพธิ์มองไปเอายาข่อยต้น
แม่นบ่ เอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับศิลปิน รักศิลปินเอาให้พอดีพองามว่าซั่นเถาะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ ทุกมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
บรรดาพ่อๆ เพิ่นก็มีการเตรียมตัว หมายถึงว่าคอยรักษาความปลอดภัยให้กับลูกสาว เพราะว่าหยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ดู
ค่ะ
แม่นผมไปผมกับคือกันพี่น้อง บ่ได้เบิ่งหมอลำดีดอก ผมก็สิแนมเบิ่งผู้นั้นผู้นี้คือกัน ผู้ใดเป็นจั่งใดแน่ ผู้ใดสิมาจับมืออีหล่า ผู้ใดสิดึงสิกระชากบ่ เฮาก็เป็นห่วงนั่นนะ ใจหนึ่งก็ โอ้ย ระแวงเด้ ระแวง แล้วก็เมื่อคืนถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดอีหลี เร็ว เร็วอีแฮง อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นศิลปินที่มีการ์ดส่วนตัวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้
การ์ดที่ว่าบ่ได้จ้างด้วย
บ่
แม่นบ่ มาด้วยใจล้วนๆ มาด้วยความรักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งซั้นเนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ